สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูฝนจะพาทำเข็มเข็มกลัดเนาะ เข็มกลัดก็เข็มกลัดดอกไม้ก็เหมือนคล้ายๆกับพวงกุญแจที่คุณครูฝนเคยพาดูพาทำนะคะ นี่ครูฝนใช้ตัวนี้นะมาทำวงกลมเนาะหรือว่าใครมีฝาขวดจะชอบแบบเล็กๆนะคือผ้าผ้าที่ครูฝนใช้เป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าถุงเนาะแล้วก็มัน อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะหนานะคะ หนามาก เราก็เอาไอ้นี่นะคะมามาวางอย่างนี้นะ แล้วก็ขีดวงกลมเลยค่ะจะใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้เนาะ ตัวนี้จะใช้สักห้าห้ากลีบเนาะ แล้วก็ตรงกลาง สองนะคะ เจ็ดเจ็ดกลีบนะคะครูฝนจะตรงกลางจะเป็นเอาลายดอกดีกว่าเนาะเอาลายให้เป็นลายอย่างนี้นะคะแต่ตรงกลีบมันจะเป็นลายธรรมดานะ สีพื้นเนาะสีพื้น ขีดไปเลยจ้า นี่ได้มาห้ากลีบแล้วเจ็ดกลีบนะ อันนี้ครูฝนจะได้สีชมพูนะคะ ใช้ได้สีชมพูเนาะ วิธีทำนะ ก็พับลงมาเลยค่ะ พับมาเห็นไหมเป็นอย่างนี้ได้อย่างนี้แล้วเนาะ เราก็เย็บ ด้านมุมมา นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เราดูดูการเย็บก่อนนี่ เห็นไหมเย็บ เราก็จะดึงนะจ๊ะนี่ดึง ได้แล้ว ได้หนึ่งกลีบแล้วจ้า ดึงแล้วเราก็ เย็บตรงนี้ไปนะคะ นี่ ให้มันติดกันเนาะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดให้ติดกัน สองรอบแล้วกันเนาะ เพื่อความหนาแน่น ความทน ข้างหลังเผื่อข้างหลัง สามรอบเลยนะ เย็บสามรอบ แต่มันได้ละ ได้ละ ได้ละ นี่ค่ะ เอาแน่นๆนะ อย่าให้มันหลุดนะ โอเค แค่นี้ก็พอละ ไม่หลุดละ นี่ไงคะ นี่ไง เห็นไหม เดี๋ยว ครูฝนก็จะเย็บทั้งหมดนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ห้ากลีบนะคะ นี่ เราค่อยมาเย็บติดกันเนาะ แต่จะทำไส้ตรงกลางก่อน วิธีทำก็เอา นี้นะคะใส่ จะทำเกสรมันเนาะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ เขาใช้ทำตุ๊กตานะคะเพื่อนๆ มันจะแบบว่าสวยนะ มันจะพองสวย ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะจ๊ะ ก็เย็บปกติเหมือนเดิมนะคะ ที่ เราเย็บไป แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเย็บแน่นนะ เย็บแบบปล่อยๆ ไม่ต้องแบบรูดแน่นนะคะ โอเคมันติด ไม่ต้องรูดแน่นนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ แบบนี้เนาะ เย็บมือเบาๆ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันก็จะทำเป็นเกสรได้นะคะ อันนี้เย็บติดกันแล้วเนาะ แต่มันเห็นไหม มันจะไม่สวยถ้าเราเย็บเย็บแต่ข้างบนอย่างนี้นะ เราต้องเย็บข้างหลังด้วยนะ เย็บข้างหลังให้มันติดกันด้วย มันจะสวยขึ้นนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ อ่า มาเย็บกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ข้างหลังนะ อันนี้คือเย็บติดกันแล้วเห็นไหม มันจะแข็งแรงมาก เมื่อกี้งองอไปงอมาเนาะ นี่ เย็บติดกันข้างหน้าข้างหลังเนาะ เย็บติดกันเรียบร้อยแล้ว จะเอาเกสรมาใส่ตรงนี้นะคะ เย็บ เย็บเข้าไปเลยค่ะอย่างนี้ เห็นไหม ข้างหลังไม่ต้อง ในส่วนด้านหลังนะ อันนี้ด้านหน้าครูฝนเสร็จแล้วนะ ด้านหลังเราไม่ต้องใส่นี้ก็ได้ค่ะ เอาออกเนาะ มันจะพองเกินไป แต่ตัวนี้ครูฝนใส่นะ ตัวเล็กนี่ อันนี้คือเสร็จแล้วตัวที่ครูฝนทำไว้เนาะ นี่ก็จะร้อยลูกปัดใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาเย็บตรงนี้ไม่ต้องใส่อันนี้นะ แต่ว่าเย็บธรรมดานะคะ เย็บติดเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะ สวยไหม อันนี้คือดอกเล็กนะ ครูฝนให้ดูดอกเล็กนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมไปดูต่างหูครูฝนนะ นี่ อันนี้ที่เพิ่งทำให้ดูเนาะ มันจะดอกใหญ่นิดนึง ใครชอบดอกใหญ่ก็ทำดอกใหญ่ได้ ใครชอบแบบเล็กๆก็ทำแบบเล็กๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะคะ ลองทำดูนะคะ